เป็นข่าวของคุณชัยภูมิป่าแสนะทุกคนคงจะจำได้เนาะ ที่เป็นนักกิจกรรมชาวลาหู นะคะก็ได้ถูกทางการ ทหารเนี่ยแหละสังหารนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาบอกว่ามีการเปิดไทม์ไลน์นะคะหกปี คดีของคุณชัยภูมิป่าแส ซึ่งเป็นเยาวชนนะคะใน วัยเพียง สิบอืมสิบกว่าปีเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเนี่ยผ่านไปแล้วถึงหกปีว่าเขาเนี่ยได้รับการเยียวยาแค่ไหนนะมาดูกันเขาบอกว่า เอ่อจากการที่มีการยกฟ้องนะคะแล้วก็นำไปสู่สุดท้ายแล้วมีการเยียวยาสองล้านบาท เขาบอกว่าวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนะในปีหกสิบชัยภูมิป่าแส หรือว่าคุณจะอุนะคะซึ่งกำลังเรียนอยู่ในชั้นมัธยมปีที่สี่เท่านั้นเองคิดดูนะคะว่าเยาวชนในวัยสิบกว่าเนี่ยแหละ ถูกทางการนะคะสังหารเขาบอกว่าเป็นนักเรียนชั้นม สี่นะในโรงเรียนเชียงดาววิทยาคม อำเภอจะอำเภอเชียงดาวนะคะจังหวัดเชียงใหม่ ได้ถูกเจ้าหน้าที่ทหารบริเวณด่านบ้าน รินหลวงนะคะซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเขาเนี่ยแหละได้สังหาร แล้วก็ถึงแก่ชีวิตโดยเจ้าหน้าที่ทหารนะที่ก่อเหตุก็ได้มีการกล่าวอ้าง บอกว่ามีการกล่าวหา ว่าเขาเนี่ยมียาบางอย่างนะคะ ในจำนวนถึง สองพันแปดร้อย เม็ด ได้ซุกซ่อนอยู่ในรถที่ชัยภูมิเนี่ยได้ขับมา แล้วชัยภูมิเนี่ยมีการขัดขืนจับกุมแล้วก็มีการควัก บางสิ่งบางอย่าง มาขว้างใส่เจ้าหน้าที่ซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายโอ้นี่มี่คิดว่าแบบเกินเบอร์ไปมากเลยนะเกินเบอร์อืมแล้วก็บอกว่าทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ตัดสินใจที่จะวิสามัญ แล้วก็เสียชีวิตคาที่เลยโอ้โหอันนี้มันชัดเจนนะมันเหมือนกับ เป็นการปิดปากนะปิดปากเหยื่อบางอย่าง ซึ่งคุณชัยภูมิเนี่ยน่าจะไปรู้เห็นอะไรมากกว่า เขาบอกว่าแล้วมันสวนทางกับหลักฐาน หรือว่าภาพนิ่งที่ชัยภูมิป่าแสเนี่ยได้ยืนให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจค้นรถอย่างสงบเลย ที่สำคัญเนี่ยหลังจากที่ได้เกิดเหตุแล้ว เมื่อได้ขึ้นสู่ศาลนะคะกล้องวงจรปิดที่ได้บันทึกเหตุการณ์เนี่ยกลับหาย กลับหายไปนะคะอันตรธานหายไปเลยแสดงว่าเป็นการทำลายหลักฐานนั่นแหละ เขาบอกว่าทั้งทั้งที่ว่าหลังเกิดเหตุนะผบ.ทบ.
อืม ทำไมค้าง อ่า เขาบอกว่าหลังจากที่ได้เกิดเหตุนะคะ ผบทบ.แล้วก็แม่ทัพภาคที่สามเนี่ย ได้ระบุว่าได้ดูกล้องวงจรปิดแล้วนะ รู้สึกมันผิดปกติ <laughs> เขาบอกในวันที่ เก้า สิงหาคมนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักงานเลขานุการ กองทัพบกนะคะ ได้มีหนังสือลงวันที่ หก สิงหาคม ปี หกหนึ่ง ได้ส่งถึงรัศดา รัศดานะคะ มนูรัศดา เป็นอุปนายกสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน แล้วก็หนึ่งในทนายความ คดีวิสามัญฆาตกรรมของชัยภูมิป่าแสเนี่ยแหละ โดยที่ว่ามีใจความว่า วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หกสิบ กองบัญชาการควบคุมที่หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ห้า ได้มีการถอดเครื่องบันทึก ข้อมูลวงจรปิด ออกจากจุดตรวจบ้านลินหลวง เพื่อมีการเตรียมการที่จะส่งให้สถานีตำรวจภูธรนาหวาย แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี หกสิบ กองกำลังผาเมืองก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมดำเนินการเพื่อที่จะเปิดดูข้อมูลภาพเหตุการณ์ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี หกสิบ แต่ภาพในเครื่องบันทึกข้อมูลนั้นเป็นภาพ ของวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี หกสิบ กลับไม่มีภาพของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี หกสิบ เนื่องจากเป็นระบบบันทึกซ้ำอัตโนมัติของเครื่อง ดังนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่จึงได้ทดลองทำสำเนาไฟล์ข้อมูลในช่วงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี หกสิบ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนกระทั่งถึง สิบนาฬิกาสิบนาที เพื่อที่จะเปิดดู แต่ก็ปรากฏว่าไม่พบข้อมูลภาพใดๆของวันดังกล่าวเลย จึงไม่ได้เก็บสำเนาไฟล์ดังกล่าวเอาไว้ เพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลย ทั้งนี้เนี่ย ข้อมูลตามหนังสือตอบกลับของทางกองทัพบกดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างเนี่ยขัดแย้ง กับคำที่ให้สัมภาษณ์ของผู้นำกองทัพ ที่ได้เคยระบุเอาไว้ในทำนองที่ว่าพวกเขาได้ดูภาพ จากกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้ว วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมในปี หกสาม ศาลชั้นต้นได้ยกฟ้อง ศาลแพ่งอ่านคำพิพากษาคดีที่นาปอยป่าแส ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณชัยภูมิป่าแส เป็นโจทก์ฟ้องทางกองทัพบก ให้มีการชดใช้ ทางละเมิดกรณีทางทหารสังกัด กองทัพบกได้มีการวิสามัญ ชัยภูมิที่ด่านรินหลวงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี หกสี่ ที่ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกศาลได้นัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ในคดีหมายเลขดำพอพาน สองห้าเก้าหนึ่งทับสองห้าหกสอง ที่นาปอยป่าแสมารดาของชัยภูมินักกิจกรรมเยาวชนชาวลาหูได้เป็นโจทก์ฟ้องกองทัพบกซึ่งกองทัพบกนั้นก็เป็นจำเลยให้มีการชดใช้ทางละเมิด กรณีที่เจ้าหน้าที่ทหารสังกัดกองทัพบกได้วิสามัญ ในวันที่ ยี่สิบ อ้าวตายละ อ่าเดี๋ยวนะ หายไปไหนละ อืมมันมีโฆษณาเด้งเข้ามานะคะสักครู่ค่ะโอเคมาต่อกันนะคะบอกว่าในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี หกสาม นะคะศาลก็ได้ยกฟ้อง แล้วก็บอกว่าศาลแพ่งเนี่ยได้อ่านคำพิพากษาคดีที่นาปอย เอ่อเป็นโจทยื่นฟ้องนะคะต่อมาในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ที่ศาลแพ่ง ก็ได้นัดอ่านคำพิพากษา ในคดีหมายเลขดำนะพอพาน สองห้าเก้าหนึ่งทับสองห้าหกสอง แล้วก็บอกว่าต่อมาในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลแพ่งนะคะได้อ่านคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์โดยยืนตามศาลชั้นต้นก็คือยกฟ้องคดีครอบครัวของชัยภูมิป่าแสในการฟ้องกองทัพบก จากกรณีที่ครอบครัวของนายชัยภูมิเนี่ย ได้มีการเรียกร้องค่าเสียหายจากทางกองทัพบก ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของทหารจำนวนสองนายที่ได้ทำหน้าที่ในการวิสามัญฆาตกรรมนายชัยภูมิป่าแสเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ สิบหก พฤศจิกายนโดยศาลฎีกาได้มีคำพิพากษานะคะสั่งให้กองทัพบกในฐานะของหน่วยงานที่ดูแลการวิสามัญนายชัยภูมิป่าแสได้ชดใช้ค่าเสียหาย ให้กับครอบครัวของคุณชัยภูมิป่าแสเป็นจำนวนเงินนะคะ สองล้านเจ็ดหมื่นสอ พันสี่ร้อย บาท โดยเป็นค่าปลงศพนะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แล้วก็เป็นค่าอุปการะแม่ก็คือคุณนาปอยเนี่ย หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ค่าทนายความนะคะ ห้าหมื่น บาท สำหรับเป็นค่าเยียวยาจิตใจ ที่ทางครอบครัวเนี่ยได้มีการเรียกร้องไปนั้นนะคะศาลได้มองเห็นว่านาย เอ่อ นายชัยภูมิป่าแสเนี่ย ต้องเป็นผู้เรียกร้องเอง โห นี่จะบ้าหรือเปล่านะคะ ก็คือเขาเสียชีวิตไปแล้ว ก็เนี่ยแหละ คือถามว่า ดีใจไหม ก็ต้อง ก็ต้องแสดงความดีใจด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมคะ ว่าเราเคยพูดถึงเรื่องของการ เรียกร้องในลักษณะแบบนี้ไปอ่ะ แต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นสตชเนี่ยกี่ครั้งแล้วอย่างในคดีของคุณ ไฮโซลูกนัดอย่างเงี้ย หรือว่าคุณพายุดาวดิน อะไรพวกนี้ก็คือเหมือนกับว่าเรื่องมันจะเงียบหายไปจำได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่า มิจำได้นะ รู้สึกจะ คุณไฮโซลูกนัดเนี่ยน่าจะได้รับการเยียวยา อันนี้มิจำได้ แล้วก็ เอ่อ ของคุณพายุดาวดินเนี่ยก็น่าจะ เอ่อ ตามรอยกันไปหรือเปล่า แต่ณวันนี้เนี่ยคุณชัยภูมิป่าแสที่ซึ่งปัจจุบันเนี้ย ก็ เอ่อ เสียชีวิตไปนานมากถึง หก ปีแล้วนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาได้รับการเยียวยา มีก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ เพราะที่ผ่านมาส่วนมากเนี่ยคนที่เป็นผู้มีอำนาจของรัฐเราเนี่ยจะลอยตัว ลอยนวลนะคะ แต่ณวันนี้เนี่ยเขาต้องจ่ายให้กับครอบครัวป่าแสเนี่ย เอ่อ สองล้านกว่านะคะ สองล้านเจ็ดหมื่นกว่า สองล้านเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย อืม โอเคนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูใน อ่า เดี๋ยวนะ เรามาดูในสื่อ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้มีไปดูในสื่อของ The Matter นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมหรือเปล่า ถ้าเราย้อนไปดูคร่าวๆเนี่ย ก็จะเห็นว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นข้อมูลลักษณะเดียวกันนะคะ แต่ว่าโอเค เขาบอกว่า อ่า อันนี้ขอขยายความนิดนึง เขาบอกว่าการเสียชีวิตของชัยภูมิเนี่ยนำมาสู่การตั้งคำถามจากสังคมในวงกว้างเลย ทั้งความเคลือบแคลงใจต่อข้อเท็จจริง ของเหตุการณ์การตาย แล้วก็ปากคำของพยานแวดล้อมที่ให้ไม่ตรงกัน เช่น ฝั่งหนึ่งได้บอกว่าชัยภูมินั้นขัดขืน แล้วก็มีการพกพา เอ่อ บางสิ่งบางอย่างนะในการต่อเขาเรียกอะไรต่อสู้ หรือว่าขัดขวางการเข้าจับกุมของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ ไอ้สิ่งที่พกมาบางอย่างเนี่ยมันจะสร้างความ เอ่อ เสียหายนะคะ หรือว่าสร้าง เอ่อ เขาเรียกอะไรภาระให้กับเจ้าหน้าที่ว่างั้นเถอะ เขา ก็เลยอ้างว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดก็คือวิสามัญ ซึ่งเหมือนกับว่าภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันมันย้อนแย้งแหละว่างั้นเถอะ ก็คือบอกว่าในขณะที่ชาวบ้านเนี่ย ที่เกิดเหตุได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไทย พี บี เอส นะคะได้ระบุว่า ชัยภูมิป่าแสนั้นได้โดนลากออกมา จากการ ถูกรุมทำร้ายว่างั้นเถอะ พอวิ่งหนีปุ๊บก็เลยโดนวิสามัญเห็นไหมคะว่าข้อมูลมันแย้งกันเลย แล้วบอกว่าจากความไม่ชอบมาพากลที่นักสิทธิมนุษยชนเนี่ยได้ถูกเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจัดการถึงชีวิต ไหนจะปมภาพจากกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี นะคะ แล้วก็บอกว่าในขณะที่วิสามัญ ก็ไม่เคยปรากฏสู่สายตาสาธารณชนเลย ในขณะที่ผบ.ทบ.ขณะนั้นมีการพาดพิงว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย ซึ่งสรุปแล้วกล้องวงจรปิดอันนั้นเนี่ยอันตรธานหายไป นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าพยายามที่จะ ปกปิด ไร้ร่องรอยนะประมาณนั้นไม่ให้ สาวไปถึงนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ย เป็นการลุมทำร้ายหรือว่าเป็นการวิสามัญ จริงหรือเปล่านะหรือว่าเป็นการปิดปาก เขาบอกทางนี้มีข้อสังเกตด้วยว่านี่เป็นเพียงแค่การรับผิดทางแพ่ง และยังไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยต้องมารับผิดชอบโทษทางอาญาแต่อย่างใดก็คือเหมือนกับว่า โอเคอาจจะเป็นการเยียวยาจริงแต่ไม่ได้เอาผิดกับเจ้าหน้าที่ หรือว่าจับมือใครดมไม่ได้ว่างั้นเถอะก็คือเยียวยาแค่ทางด้านจิตใจหรือว่าค่าเสียหายแต่ไม่ได้มีการเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐเลยก็เห็นไหมคะว่า นี่คิดว่าไอ้ไอ้ลักษณะของการใช้เงินปิดปากเนี่ย แล้วเงินที่เอามาปิดปากเนี่ยเป็นเงินที่ไหนเป็นเงินของแผ่นดินหรือเปล่าแสดงว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำการวิสามัญหรือว่าสังหารชัยภูมิป่าแสก็ลอยนวลนะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแหละแล้วลอยนวลก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่รัฐนั้นเป็นฆาตกรซะเอง ก็คุณลองดูแล้วกันนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยในสิ่งที่เราพอจะ ดีใจกับครอบครัวของป่าแส ได้ก็เป็นเพียงแค่การเยียวยา ทางด้านจิตใจหรือว่าในเรื่องของการ support คุณแม่เขาคุณนาปอยนะเพราะว่าบุตรชายซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุนะคะก็สมควรที่จะได้รับการเยียวยาก็ได้รับการเยียวยาไปเกือบสองล้านนะแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็อาจจะลอยนวลนะคะเพราะฉะนั้น ณวันนี้เนี่ยโอเคเราได้ความคืบหน้าในเรื่องของการเยียวยาครอบครัวของป่าแส นะก็เรียกว่าอาจจะมีความคืบหน้าไปอีกสเต็ปหนึ่งนะคะก็นำมารายงานให้ฟังเพราะว่ามิจำได้เลยหลายๆครั้งเลยเวลาที่เราอ่านถึง เอ่อเขาเรียกว่า ข่าวของคุณชัยภูมิป่าแสนี่ไม่จำได้เลยว่ามิอ่านครั้งใดนะมิมิจะใส่หน้า ใส่หน้าก็คือกี่ครั้งกี่หนนะที่ สุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องราวของนักกิจกรรม ที่เป็นพวกชาติพันธุ์อะไรพวกนี้ส่วนมากมักจะถูกลืมแล้วก็จะไม่ได้รับการเยียวยานะคะก็คือเหมือนกับว่าถูกเพิกเฉยว่างั้นแหละ ก็อันนี้ก็บอกบอกตามตรงเลยว่าคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เรา รู้สึก รู้สึก รู้สึกดีในระดับหนึ่งอะนะว่าเอออย่างน้อยก็ได้รับการเยียวยาในเรื่องของเงินแต่ว่าในเรื่องของการเอาผิดเนี่ยก็คงจะลำบากอะเนอะเพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า แม่งไม่เคยไม่เคยไม่เคยได้รับการเหลียวแลเนอะ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสตช.นะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอันเนี้ยก็คือเป็นหน่วยงานราชการก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแหละ อืม นะคะต่อมาเดี๋ยวก่อนที่เราจะข้ามไปนะเดี๋ยวเราแวะไปดูทาง Amnesty นิดนึง นะคะเพราะว่าทาง Amnesty เนี่ยก็ได้รายงานด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะว่ามันมี อะไรที่จะ ขยายความได้บ้างอ๋ออันนี้ก็เป็นปุ่มหลังนิดนึงเดี๋ยวเราแวะไปดูกันเขาบอกว่าหลังจากหกปีที่ผ่านมานะคะศาลก็ได้มีการตัดสินเนาะ ที่จะเยียวยาให้กับทางครอบครัวของป่าแสเนี่ยแหละ ทีนี้ไปดูคร่าวๆกันนิดนึงเขาบอกว่าชัยภูมิป่าแสคือใครก็คือเป็นนักกิจกรรมชาวลาหูนะคะในวัยสิบเจ็ดปี เขาเนี่ยมีการทำงานเรียกร้องในสิทธิของชาวลาหูนะแล้วก็เป็นชน กลุ่ม ชนกลุ่มน้อยก็แล้วกันนะคะเป็นชาวพื้นเมืองในประเทศไทยเนี่ยแหละแล้วก็ยังเป็นนักทำหนังแล้วก็เป็นนักดนตรีมือสมัครเล่น ผลงานของเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการพูดถึงประเด็นสิทธิชนพื้นเมืองแล้วก็สิทธิในที่ดินแล้วก็คนไร้สัญชาติไปจนกระทั่งถึงการรณรงค์ต่อต้านในเรื่องของการใช้ยาในชุมชนชาวลาหูด้วย เขาบอกเมื่อเก้าปีที่แล้วนะคะโอ้โหคดีนี้ก็หดหู่เหมือนกันคดีของคุณบิลลี่ พอลจีนะทุกคนก็คงจะจำได้ทุกวันนี้ก็ยังมืดดำอยู่เหมือนเดิมนะคะก็มาดูกันเขาบอกว่าเก้าปีที่แล้วนะคะบิลลี่พอลจี รักจงเจริญเป็นนักกิจกรรมชาวพื้นเมืองปากากยอ ได้ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายนะคะที่ด่านมะเร็ว แล้วต่อมานะคะหกปีที่แล้วชัยภูมิป่าแสก็เหมือนกันนะก็ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายนะคะแล้วก็ถูก สังหารนะคะโดยสถานที่เกิดเหตุคือคือที่ไหนรู้ไหมคะด่านตรวจนะคะก็คือคาหนังคาเขาเลยว่าอยู่ในเขตที่มีการตรวจ แล้วเขาก็อ้างนะคะว่าชัยภูมิป่าแสเนี่ย ขัดขืนนะคะแล้วก็ พยายามที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยซึ่งคุณชัยภูมิป่าแสเนี่ยอยู่ในวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีนะคะเป็น นักเรียนชั้นม สี่คุณคิดดูแล้วกันว่าเขาก็ โยนให้เลยว่า พบ สาร หรือว่ายานะคะจำนวนถึง สองพันแปดร้อย เม็ดก็คือเอาง่ายๆว่ายัดเป็นผู้จำหน่ายเลยว่างั้นเถอะ แล้วก็ถูกสังหารนะในบริเวณด่านตรวจ แล้วก็มีการรายงานนะคะบอกว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ทหารไทยประจำการอยู่อ่าอันนี้ก็ชัดเจนนะคะคาหนังคาเขาว่าคนที่จัดการก็คือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแหละ แล้วก็บอกว่าไม่กี่วันหลังจากที่คุณชัยชัยภูมินะเสียชีวิตทาง แอมเนสตี้ เนี่ยก็เรียกร้องให้เอ่อเรื่องนี้นะคะไม่เงียบหายแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แล้วก็พบว่ามีเงื่อนงำทั้งหมดเลยมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้น พยานต่างๆเนี่ยก็จะ ให้การเอ่ออย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือล้วนแล้วแต่ไปขัดกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลยแล้วก็ปรากฏว่านะพวกบรรดา ครอบครัวนะคะแล้วก็พวกพยานชาวบ้านทั้งหลายแหล่ ล้วนแล้วแต่นะโดนภัยคุกคาม โดนเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแหละไปคุกคามข่มขู่ แล้วก็บอกในปีหกสองนะคะคุณแม่ของคุณชัยภูมิเนี่ยก็เป็นโจทก์ฟ้อง นะเราก็เรียกว่าโดนยกฟ้องอะไรต่างๆนานานะแต่ว่าสุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอดเนี่ยก็วันนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าได้รับความยุติธรรมในระดับหนึ่งนะที่ศาลเนี่ย ก็เมตตานะอันนี้เราต้องใช้คำนี้เลยว่าที่ผ่านมาเห็นไหมคะเราพูดไปแล้วว่าศาลชั้นต้นเนี่ยมีการยกฟ้อง แต่ว่าศาลอันเนี้ยก็คือยังมองเห็นความยุติธรรมว่าคุณแม่เขาเนี่ยควรที่จะได้รับการเยียวยาโอ้นี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นเป็นเป็นความเหลือเชื่อจริงๆอะที่ที่ได้รับการเยียวยาสองล้านนะคะอันนี้ก็ต้อง ขอแสดงความยินดีกับคุณนาปอยนะคุณแม่ของคุณชัยภูมิส่วนในเรื่องของทางแพ่งอะไรเนี่ยก็ต้องว่ากันต่อไปเนาะไม่เชื่อว่าทางด้านของ แอมเนสตี้ อะไรเงี้ยก็อาจจะไปให้คำแนะนำหรือว่า ไป ต่อสู้นะเพื่อคุณชัยภูมิแล้วก็ครอบครัวของป่าแส เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะที่มีการ คืบหน้าไปบางส่วนนะเราก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็นำมารายงานให้ทุกคนได้ฟังด้วยเนาะอืมประมาณนี้นะคะ